สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ พบกันวันนี้วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับการอัปเดตข่าวสารทุกๆวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีสินเชื่อจากสถาบันการเงินมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบบ้างนะคะ สินเชื่อส่วนบุคคลจากทางธนาคารกรุงเทพค่ะ อนุมัติง่ายวงเงินสูง ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันใดๆนะคะ สินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจ รายละเอียดนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะสินเชื่อส่วนบุคคลของทางธนาคารกรุงเทพนะคะ สินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจค่ะ วงเงินพร้อมใช้สำรองไว้ใช้ยามจำเป็นนะคะ สำหรับพนักงานประจำที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารกรุงเทพค่ะ และทำงานกับกิจการของนายจ้างที่ได้รับการอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการนะคะ วงเงินสูงสุด สาม เท่าของรายได้เลยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจนถึง หนึ่งล้านบาท อนุมัติเบิกใช้ได้ทันใจด้วยบัตร Be First Smart ค่ะการชำระคืนนะคะ ก็คืนเป็นรายเดือนค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาระหนี้คงค้างนะคะ ไม่เบิกใช้ไม่มีอัตราดอกเบี้ยค่ะ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันใดๆนะคะ สมัครครั้งเดียวมีวงเงินเบิกใช้ได้ตลอดค่ะ เพิ่มสภาพคล่องได้ง่ายค่ะเราไปดูในส่วนของคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อบ้างนะคะ ว่าใครบ้างที่สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะคะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุระหว่าง ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีค่ะ เป็นพนักงานประจำที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารกรุงเทพ และทำงานกับกิจการของนายจ้างที่ได้รับการอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการค่ะ มีรายได้ประจำตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ มีประสบการณ์การทำงานมาแล้วนะคะ ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดหรือชื่อกิจการนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการได้ที่สาขาที่ทางธนาคารนะคะ หรือบัวหลวงโฟนนะคะ หนึ่งสามสามสาม ค่ะ ไปดูในส่วนของเอกสารประกอบการขอสินเชื่อบ้างนะคะ ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สลิปเงินเดือนนะคะ ต้นฉบับหรือหนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัทนะคะ ย้อนหลังไม่เกิน สอง เดือนนับจากปัจจุบันค่ะ บัญชีธนาคารที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง หก เดือนต่อเนื่องกันนับจากปัจจุบันค่ะ แล้วก็หน้าบัตร Be First ของผู้ขอสินเชื่อที่ใช้กับบัญชีสินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจค่ะสำหรับช่องทางการชำระเงินนะคะ สามารถชำระได้นะคะ โดยการหักบัญชีอัตโนมัติจากเงินฝากสะสมนะคะ จากบัญชีเงินเดือนนั่นเองค่ะ ที่มีกับทางธนาคารกรุงเทพค่ะ หรือจะชำระด้วยเงินสดหรือเช็คณเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ชำระผ่านเครื่องบัวหลวง เอ ที เอ็ม ได้ค่ะไปดูในส่วนของค่าธรรมเนียมบ้างนะคะ ฟรีค่ะ ค่าธรรมเนียมดำเนินการและค่าธรรมเนียมรายปีค่ะ ยกเว้นค่าอากรสแตมป์ค่ะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการขอใบแจ้งยอดบัญชีสินเชื่อนะคะ วงเล็บย้อนหลังไม่เกิน สาม เดือน สองร้อย บาทต่อฉบับค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ การถอนเงินเงินสดจากบัญชีสินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจผ่านเครื่องบัวหลวง เอ ที เอ็ม ค่ะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้าวงเงิน ห้าหมื่น บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ถ้าวงเงิน ห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง สองแสน บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และตั้งแต่ สองแสนหนึ่ง บาทขึ้นไปนะคะ อัตราดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะในส่วนของอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดชำระนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ มีผลกับทุกบัญชีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะ ระยะเวลาผ่อนผัน เจ็ด วันนับจากวันที่ครบกำหนดการชำระคืนค่ะขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากสินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจจากทางธนาคารกรุงเทพค่ะ ทางช่องต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ หรือเป็นพนักงานหรือองค์กรใดๆที่เกี่ยวข้องกับทางธนาคารกรุงเทพนะคะ ไม่ได้หลอกลวงให้พี่น้องประชาชนนะคะ มาเป็นหนี้หรือเปิดบัญชีแต่อย่างใดค่ะ แค่เป็นสื่อกลางนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ดีๆสื่อไปยังสำหรับท่านไหนที่กำลังหาข้อมูลอยู่เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวทางช่องนะคะจะแปะลิงก์ข้อมูลทั้งหมดนะคะไว้ใต้คลิปอีกรอบค่ะ เผื่อท่านไหนสนใจแล้วอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ พนักงานท่านไหนนะคะที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วสนใจสินเชื่อตัวนี้นะคะ ลองไปสอบถามกับทางธนาคารกรุงเทพสาขาที่ท่านเปิดบัญชีได้เลยนะคะ เพื่อจะได้ข้อมูลนะคะ แล้วก็สอบถามกับทางพนักงานเขาได้อย่างแน่ชัดและก็ชัดเจนค่ะ จะได้นำเงินมาเพิ่มสภาพคล่องในชีวิตประจำวันได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ ถ้าทางช่องผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในทุกๆวันผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันนะคะ ครั้งหน้าพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ